สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ playlist สอนใช้ InShot ตัดต่อวิดีโอเพื่อต่อยอดสร้างรายได้นะคะ และทุกคนอยู่กันที่ EP สุดท้ายนะคะ ซึ่ง EP นี้เราจะมาสอน trick ในการใส่ subtitle โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ รวมถึงการใส่ element ใส่สติกเกอร์นะคะ เพื่อเพิ่มความดึงดูดให้กับวิดีโอมากขึ้นเนาะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ชม EP 1 ถึง EP 3 นะคะ ก็สามารถไปชมได้เนาะเราก็จะสอนวิธีการใช้งาน InShot นะคะ และเหมือนเดิมถ้าเกิดใครชมตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 2 แต่ว่ายังมีอะไรที่สงสัยอยู่หรือว่าต้องการรู้เครื่องมืออะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือที่เราแชร์ไปเป็นเครื่องมือที่เราใช้งานจริง ๆนะคะ ในทุกๆวันเนาะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากทราบวิธีใช้งานเครื่องมืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้เลย หรือว่าถ้าใครดูคลิปแล้วเห็นว่าเอ๊ะมันมี trick วิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็สามารถแชร์ไว้ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาเข้า สู่เนื้อหาของวิดีโอกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการใส่ subtitle นะคะ โดยใช้ AI เนี่ยในการดึงเสียงของเราแล้วมาแปลงเป็น text นะคะอันดับแรกเข้ามาที่ InShot แบบนี้เนาะ จากนั้นคลิกที่วิดีโอนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เรา export มาแล้วนะคะ คือมันจะไม่สามารถทำในวิดีโอที่เราตัดต่อไว้เนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขา track ไม่ได้นะคะ เราจะต้อง export แบบวิดีโอที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ออกมาก่อน แล้วก็ค่อยมาทำเสียงใหม่นะคะ แบบนี้เนาะ เป็นวิดีโอที่สมบูรณ์แล้วเนาะ อันนี้เราขออนุญาตใช้วิดีโอที่ใช้voice เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า InShot เขาข้อเสียก็คือเขายัง track ภาษาไทยไม่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้เสียดายมากๆเนาะ แต่ไม่เป็นไรก็คือเราก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถ track subtitle เป็นภาษาไทยได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราสามารถจะใช้งานได้เนาะอ่ะเราก็เริ่มต้นที่คลิกที่วิดีโอนะคะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ตรง text นะคะ จากนั้นคลิกที่ captions แล้วก็เลือกนะคะ ว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนี่เขาจะมีภาษาอังกฤษ ภาษา จีน ภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็ หลากหลายภาษานะคะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนเนาะ แล้วก็สามารถกด start ได้เลยนะคะ นี่ นี่เขาก็จะ generate ตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้เนาะเขาก็จะเลื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมี subtitle ขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน
Mapung Singh apartment is located in the most convenient area on Sukhumvit 31, which is the center of Bangkok. The location is close to public transportation like BTS from Fong and MRT Asok, M Sphere, Emporium, EmQuartier department stores, restaurants.
มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือต้องจัดเรียง แคปชั่นนะคะ ให้เขาอยู่ในกรอบวิดีโอเนาะ บางทีคือเขาก็จะ generate แบบเลยกรอบของวิดีโอไปเลยนะคะอันนี้เราก็ต้องจัดให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถ เพิ่มลด ขนาดได้นะคะ ซึ่งกดที่ text ของเรานะคะ จากนั้นไปที่ edit เนาะแล้วก็เหมือนเดิมเราอยากใส่ border ให้เขานะคะนี่เพื่อที่จะเห็นชัดขึ้นเนาะอ่ะเราก็ใส่แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ shadow นิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทำเป็นแบบ capital เนาะเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบอ่านง่ายๆนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน สี border นะคะ เป็นสีประมาณนี้นะคะสำหรับสีเราก็เลือกตามสีของ branding นะคะที่เป็นเจ้าของของวิดีโอนี้เนาะอ่ะมันก็จะได้ คือเขาก็จะ apply ให้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งเปลี่ยนทีละอันนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราจะต้องมาจัดเรียงให้เขาเนี่ยแบบในกรอบนะคะ คือเขาไม่ล้นกรอบไปเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็มีการแบบเหมือนทำเป็น capital ตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นเลยแบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ในส่วนของ subtitle ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะแปลงซับของเราเนี่ยเป็นภาษาจีนได้หรือเปล่า อ่ะที่ caption นะคะ จากนั้นเลือกภาษา เดี๋ยวเราลองเลือกภาษาจีนกันนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบ คือภาษาจีนมีหลายจีนมากเลยนะคะ เอาเป็นเกาหลีแล้วกันอะเลือกภาษาเกาหลี ลองมาดูว่าเขาจะแปลงภาษาอังกฤษเป็นภาษาเกาหลีได้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเห็นไหม คือเขาสามารถแปลงภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาเกาหลีได้ และที่สำคัญเขาสามารถแปลงภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษได้ แต่เขาไม่มีภาษาไทยแค่นั้นแหละ คือถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยอ่ะ เขาสามารถแปลงภาษาไทยเราให้เป็นซับภาษาอังกฤษได้ เลิศ เดี๋ยวเราลองเอาคลิปวิดีโอที่เราพูดเสร็จมาทำให้ดูดีกว่าเนาะจะทำเสียงภาษาไทยของเราเนี่ยให้เป็นแคปชั่นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเลือกภาษาอังกฤษ ได้นะคะ เห็นไหมคะ
แชร์ประสบการณ์ 3 งานเสริมที่เคยทำแล้วได้เงินจริง
เห็นไหมทุกคน คือสำหรับใครที่อยากเจาะกลุ่ม audience คนต่างชาติอะไรเงี้ย อันนี้ดีเลย นี่จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองใส่พวกสติกเกอร์พวกอะไรพวกลูกเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าพวกเพลงนะคะ เราก็จะใส่ เราสามารถใส่เพลงหรือว่าเป็น record เสียงของเราก็ได้นะคะ เพลงเราก็จะใส่เป็นเพลงเราจะมีเพลงอยู่แล้วเนาะ
สิ่งสำคัญของ
สิ่งสำคัญของ ประมาณนี้ถ้าอยากใส่นะคะ อยากใส่เป็น background music background อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ลดเสียงให้มันเพื่อที่ว่ามันจะไม่รบกวนเสียงพูดของเรานะคะ
แชร์ประสบการณ์ 3งานเสริมที่เคยทำแล้วได้เงิน
เห็นไหม คือมันจะได้ยินเสียง คือมันจะได้ยินเสียงเพลง background อยู่แบบนิดนึง แล้วก็ได้ยินเสียงของเราด้วย อันนี้ก็เผื่อใครอยากใส่นะคะ แต่ปกติเราไม่ใส่เนาะ เพราะว่าคือเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แต่ว่าเพลงที่เราโหลดมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถูกลิขสิทธิ์นะคะ สามารถใช้ได้เนาะ แล้วก็สามารถใส่สติกเกอร์นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีมาให้เนาะ นี่นะคะ
แชร์ประสบการณ์ 3 งานเสริมที่เคยทำและได้เงินจริง ไม่หลอกขายโต๊ะ
เห็นไหมเขาก็จะมีแอนิเมชันแบบ Subscribe มาให้เราเลยนะคะ
ประสบการณ์ 3 งานเสริมที่เคยทำและได้เงินจริง
เป็นแบบนี้เลยสติกเกอร์ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มไหมดาวน์โหลดเพิ่มไหมนะคะนี่ element ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของ element เนาะแล้วก็ในส่วนของ outro นะคะ ปกติแล้วเวลาเราจบวิดีโอเนี่ย เราก็อยากใส่ outro นะคะ เราก็สามารถกดบวกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามี outro ของเราอยู่แล้วก็สามารถใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถไปที่ material นะคะ แล้วก็กดที่ outro นะคะ แล้วก็ นี่สามารถเลือก แบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม พอจบคลิป
ปังๆ ได้ตลอดปีเลยค่ะ
พอจบคลิปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้มาให้เรานะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า outro เราก็สามารถใส่ได้เลยนะคะเราคิดว่าแบบเหมือนก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากแบบ มาสาย ตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็ใช้ InShot ก็สามารถแบบตัดต่อได้ทั้งวิดีโอยาววิดีโอสั้นนะคะ แล้วก็รวมถึงสามารถรับงานได้ด้วยนะทุกคน อันนี้เราชอบมากๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ playlist สอนใช้ InShot ตัดต่อวิดีโอเพื่อต่อยอดสร้างรายได้ ถ้าเกิดใครยังมีข้อสงสัยอยู่ ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าสามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้เลยนะคะ หรือสิ่งที่เราอธิบายเนี่ยมันงงอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้นะคะ อย่างที่บอกว่า ทั้งแอปพลิเคชันทั้ง InShot ทั้ง Canva เองเนี่ย คือเขาก็จะมีอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ อีก 5 ปีจะมาย้อนดูวิดีโอเราแล้วหน้าตามันจะเหมือนเดิมนะคะ แต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดใครเนี่ยดูวิดีโอที่เราสอนเนี่ยก็จะรู้พื้นฐานแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนนะคะ เพราะว่า 3 ปีที่แล้วที่เราใช้ InShot มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากนี้มากเท่าไหร่ มันก็จะแค่อาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆเข้ามานะคะ ตามแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนาะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า playlist นี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีทักษะ การตัดต่อวิดีโอที่เพิ่มขึ้น หรือว่าใครที่ไม่มีทักษะทางด้านตัดต่อวิดีโอเลยสามารถเริ่มต้นตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆได้ เพื่อสามารถไป apply ใช้กับงานได้ หรือว่าต่อยอดไปเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน playlist หน้า หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำ playlist สอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye.